สวัสดีครับน้องครับก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่อุ๋ยก็มาสอบ alevel วิชาคณิตศาสตร์1นะครับผมก็สอบไปด้วยกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าหลังจากที่สอบแล้วเนี่ยข้อสอบเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับน้องม.6 ที่สอบปีนี้แล้วก็สำหรับน้องม.5 ที่กำลังจะเตรียมตัวสอบปีหน้าด้วยนะครับอยากจะบอกน้องม.5 ว่า อย่าชะล่าใจนะครับเวลามันใกล้มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เห็นน้องๆมาที่สนามสอบกันหลายคนก็สีหน้าก็ <laughs> เห็นแต่ละคนแล้วเหมือนกังวลแต่ก็นะอย่างที่บอกครับถ้าเราเตรียมตัวมาดีเนี่ยมันก็ทำได้ดีแหละครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่สอบA-level นะครับของปี 2566 เรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลาที่ให้มาเนี่ย90 นาทีเนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะ พอดีเลยนะครับสำหรับคนที่เตรียมตัวมาดีมากๆแล้วก็ ลักษณะของข้อสอบที่ออกมาเนี่ย ถ้าเทียบกับ9สามัญเนี่ย ใกล้ๆกันอาจจะมี การปรับบางข้อนะครับหรือว่าลักษณะการออกบ้างแต่ว่าโดยหลักๆแล้วพี่อุ๋ยว่าเหมือนกับ9สามัญ มีการหลอกที่เนียนมากนะครับคำว่าเนียนมากคือไอ้ประเภทโจทย์ถามถูกผิดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่แม่นเรื่องนิยามจริงๆอย่างเงี้ย โดนหลอกได้เลยนะครับโดนหลอกได้เลยนะครับอย่างข้อแคล ที่มันถามลิมิตx เข้าใกล้1มั้งที่มันเป็น fx บวก gx ข้อนั้นนะซึ่ง ลิมิตซ้ายขวามันไม่เท่ากันตั้งแต่แรกแต่ถ้าเราไปนั่งเอาค่าของ fx บวก gx มาหักล้างกันเราได้สูตรแล้วตอบว่าถูกอ่ะข้อนั้นจะโดนหลอกเลยซึ่งจริงๆแล้วถ้าลิมิตซ้ายขวาไม่เท่ากันมันไม่มีลิมิตตั้งแต่แรกแล้วนะครับซึ่งเป็นข้อที่ค่อนข้างที่จะเนียนมากในการหลอกนะครับแล้วก็ข้อง่ายมีไหมมีฮะพวก เมตริกหาเดธรรมดาไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแล้วก็โจทย์ล็อกที่ว่าไม่น่ามีปัญหาโดยเฉลี่ยแล้วข้อสอบ choice เนี่ยยังออกใกล้เคียงกันเหมือนเดิมนะครับใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นลักษณะการเดาแบบดิ่งในการตอบข้อในที่สุดยังใช้ได้ส่วนเติมคำปีนี้ไม่มีเลขตัวเดียวเลยเติมคำนี่แบบโอ้โหเลขแบบ65บ้าง นะฮะ480 8.96 แล้วก็40แล้วก็ 0.75 โอ้โหตัวเลขแบบ นะครับน่าเกลียดมากนะครับ ก็เดายากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับ ลักษณะของข้อสอบปีนี้เนี่ยพี่อุ๋ยว่า กำลังโอเคครับเนื่องจากมีการตัด PAT ทิ้งไปแล้วเนี่ยพอเหลือ9สามัญอย่างเดียวเนี่ย เหลือ A level อย่างเดียวโดยการอัปเกรดมาจาก9สามัญเนี่ยพี่อุ๋ยว่าลักษณะโจทย์แบบนี้ เหมาะสำหรับการเป็นข้อสอบเข้านะครับไม่ยากมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็ หลอกสำหรับคนที่บางทีเรียนมาไม่ครบ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ฝึกโจทย์ไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะสำคัญคือ speed test เนี่ยพี่อุ๋ยว่าสำคัญมาก เพราะว่า ชั่วโมงครึ่งอ่ะ แล้วก็ 30 ข้อตกข้อหนึ่ง3นาทีอ่ะ อ่านโจทย์ก็ล่อไปเกือบนาทีหนึ่งแล้ว ถ้าคุณอ่านไม่เข้าใจคุณต้องอ่านซ้ำอีก ไหนจะลงมือทำไหนจะเช็คคำตอบ แล้วก็ ต้องระวังในเรื่องของการคิดเลขนะครับซึ่งอันนี้คือจุดที่ต้องระวังนะครับ โจทย์ข้อสอบที่มันเนื้อหายาวๆไม่ค่อยมีเยอะมากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาทำค่อนข้างดีดีกว่าข้อสอบ PAT เดิมเพราะว่า PAT เดิมเนี่ยโจทย์จะยาวมากแล้วก็เสียเวลาในการอ่านโจทย์พอมาทำเป็น A level เนี่ยเขาเอา9สามัญอัปเกรดขึ้นมาทำให้การอ่านโจทย์ใช้เวลาไม่นานนะครับพี่อุ๋ยว่า ถือเป็นข้อสอบเลขสอบเข้าที่ค่อนข้างที่จะ ดีมากๆแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับน้องม.6 ปีนี้ก็ ขอให้กำลังใจแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สอบไปแล้วก็ให้ได้คะแนนนะครับดีที่สุดเท่าที่เราหวังไว้นะครับโอเคโชคดีครับผม